วันนี้สามีเจ๊หมูเห็นรถขายขนมไข่นกกระทาผ่านหน้าบ้าน แต่นางไม่ซื้อนะคะ นางว่าจะทำทานเอง แถมดันทำเป็นซะด้วยสิ บ้านใครเรียกว่าขนมอะไรบ้างคะ บ้านเจ๊หมูเรียกว่าขนมไข่นกกระทาค่ะ สูตรสามีเจ๊หมูเนี้ยบอกเลยนะคะว่ากรอบนอกนุ่มใน หอมหวานกำลังพอดีลองไปดูนางทำที่ครัวกันเลยค่ะทุกคน เริ่มจากนำมันเทศมาขูดเปลือกออก ขูดไปเลยนะคะ ให้ครบทุกลูกเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปเตรียมนึ่งได้เลย ตั้งหม้อนึ่งให้เดือด เดือดพอได้ที่แล้วก็นำมันเทศวางลงในหม้อได้เลยค่ะ แล้วปิดฝานึ่งทิ้งไว้จนกว่าจะสุกนิ่ม นึ่งไปสักพักเลยค่ะทุกคน จากนั้นให้ทุกคนคอยเปิดฝาแล้วก็ลองใช้ส้อมจิ้มดูนะคะ ให้นิ่มพอที่แค่จิ้มเบาๆก็จิ้มได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วยกนำไปเข้าขั้นตอนต่อไปได้เลยจ้ะนำมันเทศใส่ลงในชาม ใช้สากค่อยๆกดให้น้องละเอียดพอประมาณเลยค่ะ แล้วเติมน้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยแป้งมัน และก็เกลือค่ะ จากนั้นค่อยๆใช้มือผสมให้ทุกอย่างในชามผสมเข้ากัน ค่อยๆตะล่อมตะล่อมนวดๆไปนะคะ พอเข้ากันประมาณหนึ่งแล้วก็เติมกะทิลงไป เล็กน้อยค่ะทุกคน ค่อยๆแบ่งเทไปนะคะ แล้วนวดให้ค่อยๆเนียนผสมกันมากขึ้น แล้วเติมกะทิที่เหลือลงไป นวดต่อไปได้เลยค่ะ นวดไปเรื่อยๆ เนื้อของน้องก็จะผสมรวมกันมากขึ้น เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะ เรียบร้อยแล้วก็ต้องพักแป้งไว้ก่อนค่ะ ใช้แรปถนอมอาหารมาปิดไว้เพื่อกันลม ไม่ให้แป้งของเราแข็งนั่นเองค่ะ พักทิ้งไว้ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมาปั้นเป็นก้อนๆกลมๆได้เลยค่ะ ปั้นให้กลมๆพอประมาณนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปกะขนาดให้พอดีคำค่ะทุกคน ปั้นให้ครบเลยค่ะ เรียบร้อยหมดแล้วก็นำไปเตรียมทอดกันได้เลย เทน้ำมันลงไปให้ท่วมเลยค่ะ สามีเจ๊หมูจะนำใบเตยลงไปทอดก่อนนะ จะได้ลดกลิ่นของน้ำมันลง แล้วก็เพิ่มความหอมละมุนมากขึ้น แล้วยกขึ้นจากหม้อได้เลยค่ะ จากนั้นค่อยๆหย่อนน้องที่เราได้ปั้นไว้ลงไปค่ะ หย่อนลงไปทีละชิ้นให้เต็มหม้อทอดของเราเลยนะ คอยคนไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้มีด้านที่ไหม้ค่ะ ให้สุกทั่วกัน น้องก็จะพองตัวขึ้นคับหม้อแบบนี้เลยค่ะทุกคน ทอดไปจนกว่าน้องขนมของเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสวย พอได้ที่แล้วน่าทานแบบนี้แล้วก็ยกขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมัน ดูสิคะกลมมากจนน้องเนี่ยกลิ้งกระเด็นไปทั่วเลย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูขนมไข่นกกระทา สีสันน่าทานมาก เนื้อข้างในนุ่มหนึบ ข้างนอกกรอบหอมอร่อยเลิศมากเลยค่ะ จดสูตรไปทำตามกันดูนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ